หัวข้อหลักการการใช้งานหรือแนวคิดหลักการการใช้งานทักษะของ Google Sheet นะคะ โดยหลักการที่เราจะนำเสนอเป็นหลักการของการใช้สูตรจัดการกับข้อมูลอย่างไรให้ได้ผลลัพธ์ตรงตามที่เราต้องการนั่นเอง วิธีการการจัดการข้อมูลบน Google Sheet เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตรงตามที่เราต้องการเนี่ยคือจะต้องมีเลยค่ะหนึ่งก็คือเราต้องมีวัตถุดิบ แล้วก็สองค่ะเราจะต้องรู้วิธีการทำหรือกระบวนการทำ แล้วก็สามค่ะ คือเราจะต้องมีผลลัพธ์ที่เราคาดหวังอ่ะแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ ในตัวอย่างนี้เนาะถ้าเกิดยกตัวอย่างเป็นเมนูอาหารละกันก็เช่นเราอยากได้เป็นเมนูผัดกะเพราหมู เป้าหมายหรือผลลัพธ์ที่เราคาดหวังก็คือผัดกะเพราหมู โดยสิ่งที่เราจะต้องมีเลยก็คือวัตถุดิบค่ะ เช่นใบกะเพรา หมู พริก ถ้าหากเรามีไก่ไม่ใช่หมู มันก็ไม่มีทางที่จะเป็นเมนูผัดกะเพราหมูตรงตามที่เราต้องการได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นหมายความว่าวัตถุดิบที่เรายกตัวอย่างไปในที่นี้ก็เปรียบเหมือนกับข้อมูลที่เรามีนั่นเองที่เราจะต้อง เอ่อได้มาจากการเก็บหรือผลลัพธ์ที่ได้จากการคำนวณอีกทีนึง มันควรถูกต้องนั่นเอง อ่ะและก็สองค่ะก็คือกระบวนการหรือวิธีการปรุงให้ได้เป็นผัดกะเพราหมูตรงตามที่เราต้องการ ขั้นตอนนี้คือการเปลี่ยนจากวัตถุดิบนะคะ ให้มาเป็นเมนูตามที่เราต้องการ โดยผ่านกระบวนการล้างหั่นผัก สำหรับข้อมูลก็จะเป็นขั้นตอนในการใช้ทักษะการคิดคำนวณ ไม่ว่าจะเป็นการใช้คณิตศาสตร์มาบวกลบคูณหาร หรือการใช้สูตรเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ อ่ะและก็สามค่ะก็คือเราได้ผลลัพธ์เป็นผัดกะเพราหมูถูกต้องตรงตามที่เราต้องการหรือไม่ค่ะ โอเค เมื่อกี้เราเข้าใจโดยรวมแล้วว่าวิธีการการจัดการข้อมูลบน Google Sheet เนี่ยเราจะต้องมีวัตถุดิบนั่นก็คือข้อมูลเริ่มต้นเนาะจากนั้นเราจะต้องรู้วิธีการหรือขั้นตอนการทำและเราก็จะได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการกันไปแล้ว โดยปกติตอนที่เราใช้งานข้อมูลนะคะเราก็มักจะเห็นข้อมูลเป็นผลลัพธ์ตรงตัวเนาะ อ่ะการเห็นข้อมูลแบบตรงตัวในที่นี้หมายถึงเราเห็นข้อมูลในตารางที่บันทึกค่าไว้หนึ่งร้อยจริงแล้วก็เท็จ เมื่อเราทำการคำนวณหรือประมวลผลใดๆก็ตามเนาะ ตัวระบบก็จะคืนค่าผลลัพธ์ออกมาเนาะอาจจะเป็นตัวเลขหรือจะเป็นข้อความเช่นคำว่าจริงหรือคำว่าเท็จเป็นต้น ซึ่งข้อมูลที่เราเห็นเมื่อกี้มันก็คล้ายๆกับอาหารที่เราเห็นเนี่ยแหละว่าเจ้าเชฟ Google Sheet เนี่ยทำการปรุงและเสิร์ฟอาหารออกมาโดยอาหารแต่ละอันก็จะมีความแตกต่างกัน โดยความแตกต่างกันที่เกิดขึ้นอันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของเมนูนะทุกคนเพื่อให้เข้าใจง่ายในตัวอย่างนี้เลยขอเลือกใช้เป็นประเภทก็คือสัญชาติของอาหารที่ทำให้เจ้าสามเมนูนี้มันแตกต่างกันนั่นเอง ข้อมูลที่ Google Sheet เก็บหรือคำนวณค่าออกมาก็เช่นกันค่ะก็คือมันมีความแตกต่างกันเกิดขึ้นที่เรียกว่าชนิดของข้อมูลแบ่งได้ออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆเลยก็คือตัวเลขข้อความแล้วก็ตรรกะค่ะ ขอขยายความคำว่าตรรกะให้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะตรรกะในที่นี้ก็หมายถึงค่าที่มัน เป็นจริงเท็จ หรือใช่ไม่ใช่นั่นเอง โอเค เมื่อเรารู้ว่าข้อมูลที่เราเห็นมีชนิดหรือประเภทของข้อมูลเนาะ จากที่เมื่อกี้เราเห็นค่าตรงตัวมันก็จะไม่ใช่แล้วเนาะ แปลว่าเราจะต้องดูเพิ่มเข้าไปอีกทีนึงว่าเฮ้ยไอ้หนึ่งร้อยเนี่ย ค่าไอ้ข้อมูลหนึ่งร้อยเนี่ย มีชนิดข้อมูลเป็นตัวเลขหรือข้อความ หรือคำว่าจริงคำว่าเท็จที่เราเห็นเนี่ยมันมีชนิดเป็นข้อความหรือตรรกะ อืม คำถามคือแล้วทำไมเราจะต้องเข้าใจความแตกต่างนี้ด้วยล่ะ จากตัวอย่างนี้เนาะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้ตัว Google Sheet เนี่ยเวลาอ่านค่าเขาไม่ได้มองไอ้หนึ่งร้อยนี้กับหนึ่งร้อยนี้เท่ากันเนาะแล้วก็ไม่ได้มองคำว่า true นี้กับ true นี้เท่ากัน เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนกันยันเนื้อแท้เนาะคำว่าไม่เหมือนกันยันเนื้อแท้ก็คือมันแบบชนิดมันต่างกันนั่นเองอืม ซึ่งพอเขาไม่ได้อ่านข้อมูลที่ได้รับอย่างถูกต้องเนาะมันก็จะส่งผลต่อการทำงานในทักษะคิดคำนวณของเขาต่ออีกทีหนึ่งทำให้การคำนวณของเขาอ่ะอาจจะไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องตามไปด้วย เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดเจนกันมากขึ้นเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่า อ่ะตัวอย่างแรกเลยจะเป็นการใส่ข้อมูลไปในการคิดคำนวณโดยตรงเนาะก็คือ สิบห้าบวกห้า ได้ผลลัพธ์ก็คือ ยี่สิบ ก็คือถูกต้องตรงตามหลักเกณฑ์ทุกอย่างนะคะ อ่ะในตัวอย่างที่สองค่ะลองเปลี่ยนข้อมูล แทนที่ใส่ข้อมูลลงไปโดยตรงเนาะก็จะเปลี่ยนเป็นการเรียกตำแหน่งที่เซลล์เก็บที่เซลล์เก็บค่าข้อมูลนั้นแทนเนาะแทนการใส่ข้อมูลลงไปโดยตรงก็คือนำข้อมูลเซลล์ เอ หนึ่ง อ่ะ บวกกับข้อมูลเซลล์ บี หนึ่ง ที่เก็บค่า ห้า อ่ะผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังเป็น ยี่สิบ เท่าเดิมเหมือนข้างบนเปียบเลย ตัวอย่างที่สามค่ะก็คือทำเหมือนตัวอย่างที่สองเลยแต่เปลี่ยนนิดนึงก็คือเปลี่ยนประเภทข้อมูล ตรงตำแหน่ง เอ หนึ่ง เนาะจาก สิบห้า ที่ตอนแรกเป็นตัวเลขก็เปลี่ยนเป็นข้อความแทนแล้วก็ใช้กระบวนการเดิมเหมือนตัวอย่างที่สองผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังเป็น ยี่สิบ เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตัวอย่างสุดท้ายค่ะก็คือเปลี่ยนกระบวนการ การคำนวณเลยจากการบวกเปลี่ยนเป็นการ ใช้สูตรแทนคือใช้สูตรซ้ำนั่นเองก็คือได้ผลลัพธ์เท่ากันเนาะก็เป็น ยี่สิบ เช่นเดิมค่ะอ่ะแล้วก็ประเภท ของข้อมูลที่ตั้งตั้งต้นเนาะก็ยังเป็นตัวเลขเช่นเช่นกันเนาะอ่ะก็ยังคืนค่ากลับมาเป็น ยี่สิบ ถูกต้องทุกประการ แล้วตัวอย่างทั้งหมดนี้มันก็ดูไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่แล้วมันยังไงเอ่ย อ่ะแต่เมื่อใช้งานจริงๆอ่ะมาดูตัวอย่างเพิ่มเนาะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีการ ทำทำความเข้าใจของชนิดข้อมูลก็อาจจะเกิดกรณีนี้ได้ก็คือจะสังเกตได้ว่าเมื่อเราเปลี่ยนจากกระบวนการเป็นการใช้สูตรในการคิดประเภท ข้อมูลจะส่งผลต่อการประมวลผลโดยผลลัพธ์ที่ได้ก็จะคืนค่ากลับมาเป็น ห้า แทนที่จะเป็น ยี่สิบ ซึ่งถ้าหากเราไม่ทันระวังก็อาจจะทำให้เรานำผลลัพธ์ที่ผิดเนี้ยเอาไปใช้ต่อ ได้แล้วก็ผิดต่อไปนั่นเองอ่ะเริ่มเห็นไหมว่าแบบประเภทของข้อมูลมีความสำคัญกับการทำงานของ Google Sheet โอเค เพื่อให้เราได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องนะคะ เราจะมาทำความเข้าใจและก็จัดการข้อมูลกัน จากที่กล่าวไปตอนแรกเนอะที่ชนิดของข้อมูลแบ่งออกเป็นสามหมวดใหญ่ๆเลย เพื่อให้เข้าใจง่ายๆเนอะอ่ะก็คือเป็นตัวเลขข้อความแล้วก็ตรรกะนะคะ โดยคุณสมบัติของตัวเลขเนอะก็คือมีผลกับกระบวนการการคิดคำนวณค่ะ แล้วก็ข้อสังเกตง่ายๆเลยเมื่อเราพิมพ์ข้อมูลเข้าไปเนอะเอ่อข้อมูลอ่ะมันมักจะชิดขวาทันที อ่ะถัดมาค่ะก็คือข้อความเนอะคุณลักษณะมันก็คือมันไม่มีผลกับการ คำนวณใดๆก็ตามเนอะอ่ะ เมื่อเราใส่ค่าลงไปหรือค่าคืนกลับมามันมักจะชิดซ้ายทันทีค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะก็คือตรรกะค่ะ คุณลักษณะก็คือจะมีแค่สองคำตอบเท่านั้นเนาะก็คือเป็น true false หรือหนึ่ง ศูนย์ สามารถใช้แทนกันได้นะคะ ข้อสังเกตมันก็คือมันมักจะอยู่ตรงกลางเซลล์ค่ะ เมื่อเราใส่ค่าเข้าไปหรือค่ามันถูกคืนกลับมา มันจะ แสดงผลเป็นค่าที่อยู่ตรงกลางเซลล์พอดีแบบนี้ แต่ข้อควรระวังนิดนึงมันอาจจะแบบดูยาก ข้อสังเกตพวกนี้อาจจะดูยากขึ้นถ้าเกิดว่าเราดันไปใช้การจัดเรียงข้อความหรือจัด alignment ข้อความเป็นชิดซ้ายชิดขวา อ่ะเราก็อาจจะแบบแบ่งตรงเนี้ยหรือจำแนกตรงนี้ได้ยากขึ้นเนาะ ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือการคลุมข้อมูลที่เราต้องการแล้วก็ไปเลือกตัวไอคอนนี้ค่ะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นก็ไป setting ตัวชนิดข้อมูลให้ถูกต้องแบบ แบบที่เราต้องการนั่นเอง อ่าดังนั้นนะคะ เมื่อเรารู้แล้วก็เข้าใจการเตรียมวัตถุดิบหรือการเตรียมข้อมูลอย่างครบถ้วนแล้ว เราก็ต้องมีความรู้แล้วก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการกับกระบวนการด้วยเช่นกันค่ะ เราถึงจะได้ผลลัพธ์ตรงตามที่เราต้องการนั่นเอง เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบหรือข้อมูลเริ่มต้นไว้อย่างถูกต้อง และก็ใช้กระบวนการการจัดการอย่างถูกต้องด้วยเช่นกัน ผลลัพธ์ที่เราต้องการก็จะถูกต้องตามนั่นเองค่ะ ดังนั้นหลักการมันไม่ได้มีอะไรยากเลยเนาะ คอนเซปต์ก็คือแบบข้อมูลถูกกระบวนการถูกผลลัพธ์ก็จะถูก เมื่อ เราจัดการกับข้อมูลแล้วได้ผลลัพธ์ที่ผิด สิ่งที่เราควรกลับมาตรวจเช็คเลยก็คือข้อมูลเริ่มต้นของเราถูกไหม อ่าถ้าเช็คแล้วถูกต้องหมดเราก็มาดูอีกทีนึงว่าเฮ้ยกระบวนการที่เราคิดวิธีคิดที่เราใช้อ่ะมันถูกต้องหรือเปล่านั่นเองค่ะ สรุปสำหรับหัวข้อหลักการการจัดการกับข้อมูลเนาะก็คือข้อมูลที่เราเห็นมันมีประเภทของมันเนาะซึ่งแบ่งออกได้เป็นสามประเภทนั่นก็คือตัวเลขข้อความแล้วก็ตรรกะอ่ะและการได้มาของผลลัพธ์ของข้อมูลที่ถูกต้องนะคะเราก็ควรที่จะมีข้อมูลเริ่มต้นที่ถูกต้องและก็ใช้กระบวนการคิดคำนวณที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นการ recap Intro ของ Google Sheet เบื้องต้นนะคะอ่ะโดยหัวข้อถัดไปก็คือ เราจะมาลงลึกในส่วนของทักษะการคิดคำนวณซึ่งยากที่สุดแหละจริงๆหัวข้อนี้ เพราะการใช้ตัว Google Sheet หรือ Excel ก็ตามนะคะ โดยส่วนใหญ่นอกจากการบันทึกหรือเก็บค่าข้อมูลแล้ว ก็คือการที่เราจะต้องเอาชุดข้อมูลที่เรามีเนี่ยมาคำนวณหาค่าอะไรบางอย่างต่อ หรือต่อยอดข้อมูลมาคำนวณหาอะไรบางอย่างต่อเนาะ ไม่ว่าจะด้วยการใช้หลักการทางคณิตศาสตร์ หรือการใช้สูตรก็ตามเนาะ ดังนั้นเนื้อหาจะเน้นในเรื่องของการใช้สูตรยังไง มีสูตรอะไรบ้างที่เราควรรู้นั่นเองค่ะ